แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน้า 12 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ หน้า 12 ข้อ 2 เขียนตัวเลขแสดงจำนวน และเขียนในรูปกระจายนะคะ ข้อ 1 มีจำนวนมาให้ 452 ให้บอกว่าจำนวนใดอยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใดนะคะ 4 ในหลักร้อยมีค่า 400 ต่อไปดูเลข 5 นะคะ 5 ในหลัก 10 มีค่า 50 ต่อไปดูเลข 2 2 ในหลักหน่วยมีค่า 2 เขียนในรูปกระจายก็จะได้ว่า 452 เท่ากับ 400 บวก 50 บวก 2 ข้อ 2 นะคะ 658 ดูเลข 6 6 ในหลักร้อยมีค่า 600 5 ในหลัก 10 มีค่า 50 ต่อไปดูเลข 8 นะคะ 8 ในหลักหน่วยมีค่า 8 เขียนในรูปกระจาย 658 เท่ากับ 600 บวก 50 บวก 8 ข้อ 3 จำนวนที่ให้มาคือ 497 497 ก็จะได้ว่า 4 ในหลักร้อยมีค่า 400 9 ในหลัก 10 มีค่า 90 7 ในหลักหน่วยมีค่า 7 เขียนในรูปกระจาย 497 เท่ากับ 400 บวก 90 บวก 7 ข้อ 4 จำนวนที่ให้มาคือ 521 5 ในหลักร้อยมีค่า 500 2 ในหลัก 10 มีค่า 20 1 ในหลักหน่วยมีค่า 1 เขียนในรูปกระจาย 521 เท่ากับ 500 บวก 20 บวก 1 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง